สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะคะ ตัวนี้ แปลงต้นพันธุ์ของทางสวนค่ะ ชุดที่ถ่ายรูปให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ทางสวนจะไม่ได้ขุดเหง้านะคะ เนื่องจากว่าจะมีต้นที่มีขนาดเล็กแล้วก็ใหญ่ปะปนกันไป ก็คือทางสวนจะปลูกเพื่อเอาไว้ให้พี่ๆที่แวะเวียนเข้ามาซื้อต้นพันธุ์ไผ่ของทางสวนนะคะ เข้ามาชม เนื่องจากว่ากอนี้อายุของเขาก็จะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีกว่าๆเกือบ สี่ ปีแล้วนะคะ เพื่ออยากเห็นการเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ไผ่ค่ะ ทางสวนปลูกแบบให้ระบบน้ำจากธรรมชาตินะคะ ก็คือให้น้ำจากน้ำฝนในช่วงของฤดูฝนเลย การบำรุงทางสวนก็จะเน้นในช่วงก่อนหน้าฝนนะคะ ก่อนที่ฝนจะลงมาจะมาเร่งใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อรอน้ำฝน ที่เห็นท่อเขียวๆทางสวนเพิ่งจะติดตั้งระบบน้ำให้เขาค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยเปิดให้สักเท่าไหร่นะคะ ไผ่ที่มีเนื้อไม้ดีลำแกร่งค่ะ ไผ่ลำตรง ปลูกกั้นแนวรั้วค่ะ ปลูกทำแนวบังลมได้นะคะตัวนี้ เป็นไผ่ที่มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจ และก็สอบถามกับทางสวนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยค่ะชุดนี้จะเป็นชุดที่ทางสวนปลูกโชว์ไว้ให้พี่ๆที่แวะเวียนเข้ามาที่สวนนะคะ สำหรับชุดที่ทางสวนทำต้นพันธุ์ก็จะปลูกไว้จากทางด้านหลังค่ะ จะขยับลงไปด้านหลังสวนเลยนะคะ ตัวนั้นจะเอาไว้ขุดเพื่อทำต้นพันธุ์ลำสวยค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมใกล้ๆเลยนะคะเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ เขาจะมีแป้งอยู่ที่ลำนะคะ ตัวนี้ก็อายุน่าจะได้หลายเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งของเขาก็จะเริ่มหายไป ถ้าเป็นลำที่อ่อนนะคะ หรือขึ้นมาใหม่แป้งเขาจะโอบขาวเลยค่ะ เต็มทั้งลำเลยนะคะ พี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะคะ หรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวน ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ